อาบัดนี้กล่าวถึงฤาษีเฒ่าบวชมาดนจนแก่ อาสมน้อยกติดแอภาวนาสุมือบ่มีได้ดอกปล่อยวาง ส่วนมาทางศีลหาอัตมาบ่ฮู้ดอกฮู้ตั้งแต่ล่อตอกดากสังกะลีผู้
ว่า
ว้าย
นี้บ่มี
ตัวสั่น
แต่ละ ก่อนลำ
รอตอกดาก
อ่า เอาสำบายดีญาติโยม
ขับรถว่าสบายไปสิว่ามานั่งฟังล่ำเห็นไหนหลวงพ่อ
เออ
เอา
เจ้ากะเว่าไปทีบทัว
ทัวที
เออ ไปตั้งแต่กันอยู่วัด
อย่าเว้าพี่เว้าน้องเนาะ
อืม
พบปะพี่น้องเนาะ
พบปะพี่น้องมาสั่นเพิ่นว่าโอ้พี่น้อง
โอ้ เอาให้มันคุ้มเด้ออีอีแก้วอีย่ม เอาให้มันคุ้มเด้อ
เออ
หลวงพ่อ
ฮะ
ศีลห้าก็บ่ได้ศีลแปดก็บ่ได้จนมาบวชหาซะแตกเอียงเบิดเนี่ย
โยบักข้างนี่พระ
บ่ได้ละบ่มีเวลาทอง
บ่มีเวลาทอง
มีแต่เวลาไปจูดบังไฟ
เออมิแต่เวลาไปจุดบังไฟนั่นละ
เนี่ยต้องมีบังไฟ
ว่า
ขึ้นไปแน่หางขาดแน่ตายแน่
มื้อนี้ บ่ทันได้ไหว้พระไหว้เจ้าบ่ทันได้
เอาทำวัดก่อนบ่
สวดมนต์ภาวนาอยู่
แม่นหลวงพ่อจะไม่ได้ไหว้พระไหว้เจ้าอยู่ตั้งแต่เขาไม่ได้วัดเนี่ย
อ่ะ เอาเอาพระพระ
โอ้ย
พระ
เอาเอาว่าเบิ่ง
โอ้
โอ้ย
ย เฒ่าโอโปจีพี่น้องเอ้ย
นั่งกะโอย
นั่งกะโอยลูกกะโอยไม่กระเท่ามันนี่อย่าหลงตบกันได้เล็กได้นั่น
ลุกกะโอย
นั่งกะโอยนอนกะโอยตายแล้วก็ยังโอย
ตายกะโอย
ว้า
เอาแต่เงินเนี่ยหลวงพ่อ
ไปไหวใส่ ไหวใส่
บ่แล้วเด้อดอก
ไปไหวไม่ไหม โอ้
อาจจะสิสรุปพวง
หลวงปู่
เออ
เออผมมา
อย่าเบ้าทำวัดก่อน
พอมาสวดมนต์อะไรผมสิไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อเถอะเดียวเนี่ย
ทำวัดก่อน
อย่าเบ้าอย่าเบ้า
เอาทำวัดก่อน
ภาวนาก่อน อ่ะ
คือสิบ่ได้ทำไงเนาะวัดเนาะ
เอาไหว้พระไหว้พระเอาสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
บาดนี้เพิ่นเป็นบุ
ว่า
ญ
ป่านนี้ เพิ่นเป็นบุญ
เอาข้าวปุ้นมากินแน่เด้อ
เอาข้าวปุ้นมากินแน่เด้อคือว่าจังสันเนาะพ่อ
เออ ถามหาแต่ได้กิน
เอา ข้องใส่
ห้องใส่
น้ำยากะทิอย่าเอามา
น้ำยากะทิอย่าเอามา
น้ำยา
น้ำยาปลาควายจังอยาก
น้ำยาปลา ควายจังยาติดไก่กับเลือดหมูน้ำแดง
จบแล้วมึงจะจบแล้ว
ซอยจุน้ำ
จบแล้วหลวงพ่อพ่อยี่ดานี่ผมก็เน่นหน่อยไปตัดหญ้าตัดยุ่งอยู่หลังวัดเมื่อยวายสิไปหาเล่นน้ำอยู่หลังวัดเสร็จแล้วไปเล่นได้
เออ เออ
ไปเล่นยังไง
บ่หลวงพ่อ
จังหวะ
อย่าไปเล่นมันอยู่คุณตักมาให้ปูลงเฝ้าอาบเฝ้าแล้วตักมาให้ปูอาบน้ำ
เอ้ยกสิตักก้อนอะไรจังสีลงไปอาบจังกะหูจักความเจอหลวงพ่อ
เออ จังหวะ
ว่าคุณนายอันเมสซี่ไว้กวนพระเถอะเนาะ
ใจเย็นๆมันบ่เป็นไม้มันบ่เป็น
นี่ล่ะแม่ซี่อยู่บ้านนี่ก็จังมันหลาย
อย่าห้ามอย่าห้ามปูเด้อ
ใจเย็นๆหลวงปู่
อย่าปู
กู
มันบ่
อย่า
จะฟาด
เป็นไม้มันเป็นเหล็ก
กูจะฟาดเมสซี่มันแล้วเลย
อย่า มันบ่เป็นไม้เด้อน่ะเหล็กเด้อน่ะ
จะเป็นเว้าอยู่
ไป
เอามามา
ไปหาเหรียญน้ำ
หาเหรียญน้ำก็ได้หลวงปู่นะ
หาอาบน้ำแล้วแต่มันแล้วมันตัว
เออไปเอา
โอ้ยก็จังแม่น เมื่อยปวดหลังปวดเอวแต่เดียวเนี่ย
มี
โอ้
โอ้ยเริ่มเอากระคูมาได้หรอเนาะ
โอ้จังหวะสามมาต่อบ่เป็นหยังหรอก
ไป ไปหลายก็เห็นได้
เป็นตั้งเลิกแต่ว่าน้ำปะ
จังหวะ
โอ
เขาจะได้เขาจะกี่ตักถึง
้ ฮะ
เขาจะได้เขาจะกี่ตักถึง
ในฐานะว่ามึงเป็นน้อง
เออ
ไม่ยัง
ไอ้เป็นไอ้
เออ
ลงไปก่อนเลยไป
เอาจาก
ไปจังไหนน้อง
โอ้
เลิกปะ
จะรักก็ถือต่อถือไม่ดอก
เติมหนึ่งเติมหนึ่งอยู่
เลิกปะ
เปียกก็โตนแห้งเลยเนี่ย
ว้าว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 
อยากเรียนน้ำ
ว้าวว้าวว้าวมึงฟังสายที่หลังฮะมึง
ไม่ยัง
งาไหมหลวงพ่องาไหม มึงคือไม่สีสี
ฮะ
เดี๋ยวเด็ดเบิ้งกัน
ฮะ
เด็ดเบิ้งกัน
ไม่ยังงาไหม
เด็ดเบิ้งกันนะเบิ้งกันนะ ว้าย ไปหาหลวงพ่อตอนนี้เลย
เลือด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 
ผีหลอกนะฮะเลือด
เอามานี่เอามานี่
ผีหลอกเลือด
พี่หลอกยังอีก
เลือด
พี่หลอก
โอ้ยโอ้ยหลวงพ่อ
มันมันมันหลอกผี
พี่หลอกลิง
ฮะ เลือดผีหลอกลิง
แม่
หลวงพ่อ เด็ดดอกงอเด็ดออกมาเลือดแตกพากออกมานึง
เออ
มันมาเป็นเดียดมาเป็นเดียด
มัน
เป็นอย่างนี้ฟ้ามันเป็นเลือด
มันเป็นยัง เออ
เขาเอิ้นโลหิต
โลกยี่สิแตกอย่างนี้ว่าเลือดเลือดสีแดงคักๆกันเนี่ย
ภาคเข้าเอิ้นเดียด
ที่
ภาคใต้ภาคกลางเพิ่นเอิ้นโลหิต
ที่
เอาตีหลวงพ่อ
เอามาเอามาขอสิเว้าให้ฟังเอามาขอสิอธิบายให้ฟังมา
อ้าวจะเป็นไหนเนาะบาทเนาะบาท
เอามานี่ดู ดอกจำปาตัวหัน
จำปาที่หลวงพ่อ
ดอกจำปาสี่ดอก
นี่นะ
ชาติแตกี้เป็นคน
เกี่ยเอา
ถือคนใจโหดใจสามัญ
เนี่ยเนี่ย
เออ
เป็นจังไดบ้านเนี่ย
เอาขนมใส่ยามาให้กินแล้วก็ตายตายไปไปเกิดเป็นดอกจำปา
เนี่ย
เอาสิตายเตรียมคือว่าเกิดเป็นคน
เออ
ไป
มันก็ว่าเกิดเป็นคนเป็นเกิดเป็นดอกจำปาอย่างหลวงพ่อ
เออ
เอามาใส่ซาด
โอเคใส่ซะ
เกิดเป็นดอกจำปาบาดนี้ก็มาตัดมาห้อนรองน้ำมานี่ละเดี๋ยว
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวคอยสิปลุกเสกให้ ให้เป็นคนคือเก่า
พอได้ฉันบอก
เอาอธิษฐานน้ำกันเด้อ
เอาว่ามาหลวงพ่อ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ซอยจูซอยจู
ซอยจูห้วย
ถามมา
ว่างันเขาพูดแต่ว่าซอยจูอีกบอกหลวงพ่อ
เออ
นะ
สงสัยหิวเข่าหลายเนาะ
จังหวะ
สาธุนะมาตาโส
ตาถูตามาตาโสนะโมตัสสะบ่เป็นตี
สาธุนะมาตาโส เอออย่าปากดูได้
นี่
หากินแม่มึง สาธุนะมาตาโส
สาธุนะมาตาโส
ภะโควตาวาขี้เดียวกันเนี่ย
ภะโควตา
อโลหตาสามาม
อาโรหตาสานัง
สัมปตสุต
สัมปตสุห่วยหลวงพ่อ ไปขี่ไปยังกับตัวแยกมันเนี่ย
เออ
เอาสาธุสาธุอิติปิอิติปิอิติปิจงกลับเกิดมาเป็นมนุษย์เดี๋ยวนี้เพียงเพียงเพียง
ห่วยว่ามึงมาสิเป็นบ่เอา
บาด
หลวงพ่อเราคือสิเก่งแท้
มันจิแม่นอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
ชิงหลังจังมาเดี๋ยวจังว่าคือถามมึงอยู่เนี่ย
ข่อยบ่เสีย ถามเบิ่งติข่อยบ่เสีย
ครับ
เอ
ครับ นั่นนั่นนี่
เว้ยเสียงลมคือแห้งเนี่ย
เออ
หลังจากนั้นฤาษีหลายเวทมนต์ ท่านในนั้น กุมารทั้งสี่ก็คืนร่าง
หลวงพ่อ เกิดได้ยังขึ้นล่ะ
เกิดอย่างขึ้นกับพ่อเลยครับ
เอาหลวงพ่อหลวงพ่อ
ไป
หลวงพ่อ
พ่อกลับขึ้นมาแล้ว
มา
มาพันแม่
เขากลับขึ้นมาได้ยังไง
เป็นหลวงพ่อ
เสร็จแล้ว
มา
แล่นให้อย่างเดียว
พอเขากลับขึ้นมาแล้ว
โอ้ยอย่าไปยัง
เอาสีรถกลับขึ้นมาแล้ว
มันสิกัดเด้
ผู้ใดล่ะนะ
สวมบทบาทกุมารทั้งสี่ฉากนี้มอบหมายหน้าที่กับพระเอกต้นวิมลชัย
ผู้ใดล่ะ
พระเอกฮอตดีทวีศักดิ์ เอกอภิวัตร
สี่คนเนี่ยสี่
ไดมอนด์เรติกา
อุ้ยได้ผลแล้ว
ผู้ใดเนาะครับนั่นน่ะ
โอ้ยพระฤาษี
เรือเสีย โย่
โอ้สี
เป็นผู้จังสี่ตีพระฤาษี
โอ้
มันก็งูงูเหลือมนะ
เออพระฤาษี อย่าว่างูหลอกเสียกแล้วว่าแม่นได้
เอาไปเข้าหนังก่อน
โอ้บักละ โอ้มีแต่รอๆบ้านสุดยอดเลย
สุดยอด ถูกครับฤาษีครับ
อ่า
หลวงตา เอ้า
เจริญพรเจริญพร
พวกผมมาอยู่หมู่นี้ได้จังไดครับหลวงตา
เออหมู่ผู้นี่นะผู้เสกให้ผู้เจ้ากลับขึ้นมาเป็นมนุษย์มนาผู้เจ้าตายไปเป็นดอกจำปา
โอ้
มานี่ร้องน้ำมา
อ๋อ
สังกะลีสองตัวนี่เห็นก็เลยเอา
สองคน
ผู้เอาขึ้น
โอโอเค
โตกับโตละ
เอา
เอาบานี่
เดี๋ยวครับหลวงตา
กลับฟื้นขึ้นมาแล้วสิไปจะได้มาเลยล่ะหลานเลย
ผมผมถามหลวงตาก่อนว่าพวกผมเนี่ยเป็นลูกเต่าเราไผอยู่บ้านเมืองใดครับหลวงตา แม่นแล้วครับหลวงตา
โอ้ พ่อโตชื่อพญาจุลมณี
พ่อจุลมณี
แม่ชื่อปทุมมา
แม่ปทุมมา
เออแม่พระฤาษีนี่ชื่อแม่ยายทุ่ม เออ
เพิ่นว่า
เสียไปโดนแล้วละ
ไอ้ครับ
ว่านี่
ว่าจะไหนก่อนครับหลวงตา
อยู่ปัญจนครพุละพวกพุโตอยากอยากไปหาพ่อหาแม่
เมืองปัญจนคร ผมอยากเห็นหน้าแม่เขาเถอะครับ ไอ้ก็อยากเห็นหน้าแม่ของเขาแล้ว
ผมก็อยากเห็นคือกันครับไอ้
เอาอยากเห็นหน้าพ่อหน้าแม่งบ่
อยากเห็นหน้าแพ้หน้าหมอ
โอ้หลวงตาครับ แล้วพวกผมสีรูจักทางไปจังใดเราครับนี่บ้านเมืองของผม
ถ้าผู้เจ้าอยากไปอีหลีกับพ่อยากผู้ที่เสกเป็นเรือสำเภา
สิไปจังใดครับหลวงตา
อีหลีเสกอีกแล้ว
แล้วก็เสกเป็นน้ำแม่น้ำคงคาให้ผู้เจ้าไปกับน้ำเนี่ยละ
อิทธิฤทธิ์แก่งกา
เออน้ำไหลลงใต้ผู้เจ้าสิล่องขึ้นทางเหนือเด้อล่ะเด้อ
สาธุ
เอาจังสิ
สาธุ
หลวงพ่อที่เสกอีกแล้ว
เออเสกอีก
หลวงพ่อเสกก็ได้พ่อ
เสกได้พร้อม
หลวงพ่อคือว่าเสกจากของเศร้าหนักขึ้นนี่แก
เออ โอ้แม่มึงอันนี้มันธรรมชาติ
นี่
กูมักนานี่
ไปไปเอาเอา
เอาซาโตซาโตจงกลับเกิดมาเป็นแม่น้ำคงคามหาสมุทรและเรือสำเภาตอนนี้เลยเพียงเพียงเพียง
สัมพ่อจะไหนขาดไปที่
เป็นหยังล่ะ
เออ
ยังล่ะ
ใส่สามพ่อหลวงพ่อ
เปลี่ยนไป
ฮะ
เปลี่ยนไป
เป็นแล้วนี่แหละเห็นทหารเวทีนี่หอดไฟพร้อมเนี่ย
เป็นแล้วตัวนั้น
อันนี้บ่
เออ
โอ้ดินที่สำเภา
นี่บอลหลวงตาเรือสำเภา
โอ้
นี่
ปลา
มาล่ำไงครับแท้ไอ้
อาดมาลำใหญ่
อ้า
ใหญ่
โธ่
น้ำใส
ลำบักงามน้ำกระใสปานเหนียว
มีสี่คน
เอาจังสิหลวงพ่อ
เออ
ผมสิไปส่งหมูอายเพิ่นขึ้นทางขึ้นเรือสำเภาเด้อ
ผู้เจ้าก็สิไปนะไป
กสิไปนั่นไปแล้ว ให้หลวงปองอยู่ผู้เดียว
หลวงปู่
ไอ้หลวงปู่
เราก็ขอกลับมาหาหลวงปู่อีกเด้อ
เออ
หลวงปู่ใส่ดีหมด
ไปไป เอาพ่อตายเขามาพ่อกันเด้อ
ว่าว่าสั่น
ไปกันละ
เดี๋ยวหลวงพ่อเพิ่นฝากมาบอกแม่นุ้ยเพิ่นมากับหลวงพ่อเพิ่นสิเพิ่นสิขึ้นกลับไปหาพ่อบอกโอ
เออ เออ ทางกะรีปากมา
ล่าแล้วครับหลวงตาครับ
ไปละไปดีมาดีได้ลาเด้อเอาไปไปไป